กลับหอแล้วใช่ตอนนี้อยู่หอครับ เดือนหน้าจะมาอยู่หอแล้วนะทุกคนก็หนูเป็น roommate กับน้ำมนต์เพื่อนรักเหมือนเดิมคือแบบ เราจะไม่ยอมแยกกันเด็ดขาด ค่ะมีพี่ฮงกี่วันแล้วตอนนี้น่าจะประมาณห้าร้อยกว่าวันโอ้ขอบคุณสำหรับแท่งไฟค่ะ เมื่อไหร่อลิจะคุยกับปายาคือหนูได้คุยกับน้องปายาแล้วด้วยซ้ำทุกคนแบบว่าก็ <laughs> คือหนูมาบอกน้องว่าแบบว่าที่หนูเคยพูดในไลฟ์ใช่ไหมแบบตอนที่บอกว่าที่เล่าว่าเจอแบบแก๊งน้องอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเออแบบพี่ขอโทษนะที่พี่ไปพูดแบบนั้นหมายถึงว่าแบบหนูอะกลัวน้องไม่โอเคหมายถึงแบบอาจจะไม่อยากให้รู้ว่าแบบว่า อยู่กับใครบ้างหรืออะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าแบบมันก็ค่อนข้างเป็นแบบเรื่องส่วนตัวใช่ไหมแล้วตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่เคยรู้ว่าแบบ จะมีคนแบบอัดไลฟ์ออกไปแล้วว่าจะแบบโอ้ mass ขนาดนั้นอะไรเงี้ยหนูก็บอกน้องประมาณนั้นว่าแบบเออขอโทษนะถ้าแบบว่า อะแบบไม่ไม่โอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าไม่เลยแบบว่าไม่ไม่ได้ไม่โอเคอะไรเลยแล้วน้องก็แบบให้กำลังใจหนูมาเยอะมากทุกคนบอกว่าตอนแรกๆที่เข้ามาก็ไม่ได้แบบเป็นคนแบบเต้นดีร้องดีอะไรเงี้ยแบบว่าก็บอกว่าแบบใช้ passion เยอะๆแบบน้องบอกว่าอะไรนะน้องบอกว่าที่คิดว่าแบบทำได้ดีขึ้นนะเพราะว่าแบบมี passion เยอะมากๆแล้วแบบเสน่ห์มันก็ออกมาเองอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าแบบเออสู้ๆอะไรอย่างงี้แบบทำให้เต็มที่อะไรอย่างงี้ คือแบบน้องน่ารักมากทุกคนเพิ่งจะได้คุยกับน้องแบบยาวๆครั้งแรกครั้งแรกเลย